ท่านพิสุสมันเนทั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทค้าเสร็จหน้าที่แล้วลืมบอกไปว่าวันนี้เป็นคืนวันที่ยีบวันที่เก้าวันที่เก้าตุลาคมพศสองพันห้ามองดูเวลาเวลานี้เป็นเวลาหนึ่งนาฬิกาเสร็จวันนี้ ร่างกายมันไม่ดีมากก็เลยคิดว่าถ้าร่างกายมันไม่ดีก็ใช้งานให้มันเป็นประโยชน์ด้านธรรมทานเสียเลยมันอยากจะตายก็ให้ตายไปกับธรรมะก็หมดเรื่องหมดราวจะไปสนใจสนใจอะไรกันมากกับร่างกายมันอยากจะอยู่ก็ให้มันอยู่มันอยากจะตายก็ให้มันตาย ไม่อยากจะป่วยก็เชิญมันป่วยถ้ามันยังไม่ตายเพียงใดเราเลี้ยงมันแล้วต้องใช้มันให้เป็นประโยชน์ก็มาคุยกันต่อไปการแจ้ก้าเข้าไปสู่ความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระพุทธประสงค์นั่นก็คือความเป็นพระอเรียเจ้า อย่าลืมว่าความเป็นพระอริยเจ้านี่จะต้องเห็นทุกข์ซะก่อนการเห็นทุกข่อยค่อยเห็นอย่าเห็นมันรุนแรงนักค่อยๆทําทำจิตใจแบบสบ,บายๆเห็นทุกขวนน้อยดน้อยมันจะสะสมตัวเองอย่าใช้การหักโหมจะเป็นโรคสมบปติศาสตรไม่ต้องไปนั่งเครียดทุกขห้มองทุกขไมีให้เราดูตลอดเวลา ไม่ต้องไปดูทุกที่ใครทุกที่เราก็พอแล้วตื่นขึ้นมาเช้าไม่ได้แปลงฟันไม่ล้างหน้าก็ลำคารไม่ได้กินข้าวก็หิวไม่ได้เข้าห้องน้ำไม่แถวจาระประสะัสสะก็เป็นทุกข์ไม่ทำการงานก็เป็นทุกข์พรวงกลัวว่าไม่ไม่ไม,ม,มีจะกินอย่างนี้เป็นต้น ความทุกข์ขมีให้เราชมทุกวันแล้วก็ชมความทุกข์ด้วยความชื่นชมยินดีว่าความปัญญาอย่างนี้ในชาติก่อนเราไม่มีเวลานี้เรามีปัญญาเห็นทุก์เราก็จะเป็นคนพ้นทุกขแต่การที่จะพ้นทุกจ์จริงๆต่อสู้กับอารมณ์ต้านทานคือก,กิเลสได้กะโมหะความหลง ถ้าเราต่อสู้แบบธรรมดาธรรมดามันไปไม่ไหวจะต้องมีประกอบการต่อสู้ตามที่องค์สมเด็จพระจอมไตรสทรสงแนะนำนั่นก็คือบารมีสิบบารมีสิบรกการนี้บารมีนี่เขาแปลว่าเต็มเรียนภาษาบาลีมาท่านก็แปลว่าเต็ม เวลาสอบในสนามหลวงท่านก็แปลว่าเต็มแต่ว่าไปสอบกับพระเข้าจริงๆท้านบอกว่าใช้ไม่ได้แปลอย่างนี้มันแปลได้ครึ่งคําเท่านั้นท่านบอกว่าจะแปลให้เต็มคําต้องแปลว่ากําลังใจเต็มเฮอ,อมีกําลังใจเต็มหนึ่งได้แก่ทานการให้ที่เรียกว่าทานบารมี สองต้องมีกำลังใจเตรียมในการรักษาศีลที่เรียกว่าศีลบารมีสามต้องมีกำลังใจเตรียมในเนคขมะที่เรียกว่าเนคขมะบารมีนี่ก็สี่ต้องมีกำลังใจเตรียมในการใช้ปัญญาที่เรียกว่าปัญญาบารมี 5. ต้องมีกําลังใจเต็มในวันด้านวิยทยะความเพียรที่เรียกว่าวิทยะบารมี 6. ต้องมีความกําลังใจเต็มในด้านการอดทนที่เรียกว่าคันติบารมี 7. ต้องมีกําลังใจเต็มในการทรงอารมณ์ไม่เคลื่อนไหวที่เรียกว่าสัจจะบารมี 8. ต้องมีกําลังใจเต็มในปักใจไว้เฉพาะจุดใดจุดหนึ่งที่เรียกว่าอธิษฐานบารมี เก้าต้องมีกําลังเมตตาปราณีรักเสมอไม่เกลียดใครไม่เป็นศัตรูกับใครที่เรียกว่าเมตตาบารมีและสิบกำลังใจทรงตัวไม่เคลื่อนไหวที่เรียกว่าอุเบกขาบารมีคือมีจิตสบายอย่างเดียวไม่มีอารมณ์เป็นทุกข์มีอารมณ์เป็นสุขยอมรับทับถือทุกอย่างอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามยอมรับตามความเป็นจริง น่เวขาบารมีสำหรับบารมีทั้งสิบประการนี้บรรดาเพื่อนบิทฑษ์สมณีน,นทั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทต,ต้องทรงอารมณ์ตลอดเวลา <c oughs> ต้องทรงอารมณ์เท่าๆกับเราเห็นทุกข์ถ้าเรามีเราเห็นทุกข์เราก็ต้องมีบารมีสิบประรการเข้าประกอบด้วย เพราะการที่จะตัดทุกข์ออกไปจากใจให้ทุกข์ปัญขังอยู่ที่กายเขไม่เข้ามาถึงใจก็ต้องใช้บาร,รมีเข้าต้านทานคือถ้าเรามีบาร,รมีสิบการครบทอนอารมณ์จิตมันจะเยือกเย็ยนอย่างทานบาร,รมีนี่เป็นปัจจัยให้เกิดความรักแต่ไม่ใช่รักในกาามารมณ์ กะคนที่รับทานเราให้ทานแกบ,บุคคลผูใ้ใดบุคคลผู้นั้นถ้าไม่มีสัญญาวิปราชพูดภาษาไทยๆเรียกว่าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่คนบ้าหรือไม่ใช่คนอากตันยูที่ไม่รู้คุณคนที่เราพบกันอยู่เสมอคนนอกจากคนประเภทสมรยการนี้เขามีความรักในบุคคลพู้ให้ ถ้าเรามีคนรักมากเราก็มีความสุขมากไม่ต้องระวังภัยอันตรายใดๆจะเพิ่งเกิดขึ้นคนที่เขารักเราเขาก็จะช่วยเหลือความขัดข้องใดๆถ้ามเกิดขึ้นกับเราคนที่เขารักเราก็าก็ช่วยเหลือแล้วก็ทานบาร,รมีนี่เป็นปัจจัยตัดความโลภซึ่งเป็นรากเก้าของกิเลสตัวสำคัญ แต่การที่ทำให้ทานบารมีครบถ้วนต้องมีอารมณ์สองเบื้องต้นนั่นคือเมตตาความรักแล้วก็กรุณาความสงสารเราจะให้ได้ต่อเมื่อบุคคลผู้นั้นเรามีความรักถ้าเราเกลียดเราก็ไม่ให้การนี้สองคนแล้วเราไม่ที่เราไม่เคยรัก เห็นก็มีความตกทุกได้ยากจะเป็นคนรักษาก็ตามเราให้ได้เพราะการสงสารนี่ความดีสมราการต้องเพิ่มพูนเข้ามาเป็นบาทให้เกิดการให้ทานได้การให้เฉยๆเรารักก็ดีเราสงสารก็ดีและเราก็ให้ อย่างนี้ถือว่าถือว่าเป็นทานบาร,รมีขั้นผิวๆยังไม่ถึงเนื้อแท้ <c oughs> ยังไม่ถึงเนื้อแท้ก็ทานบาร,รมีจริงแต่ว่าถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงหรือเพื่อนบิุฑษสนมเณงทั้งหลายทำได้อย่างนี้บ่อยๆไม่ช้าก็เข้าถึงจุดกลางหรือว่าเข้าถึงจุดต้นที่เรียกว่าทานบาร,รมีจริง ทานบารมีที่จะตัดโลภะความโลภนอกจากมีเมตตาความรักกุนาความสงสารแล้วต้องมีจาคานุสติกรรมฐานประจำใจด้วยจิตคิดไว้เสมอว่าถ้าผู้ใดมีทุกข์ถ้าเรามีวัตถุพอที่จะให้ได้เราก็จะเกื้อกูลให้เพื่อเขามีความสุข ถ้าว่าเราไม่มีวัตถุเะให้เราก็ให้คําแนะนําถ้าคําแนะนําไม่เหมาะสมเขาต้องการความช่วยเหลือด้วกาลังกายเราก็ให้กําลังกายช่วยเหลือเขาเป็นการให้ทานเช่นเดียวกันและนอกจากนั้นกําลังใจอันหนึ่งต้องมีขึ้นคือสันโดษการยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่เราหามันได้เองโดยชอบทม อารมณ์ที่จะคดจะโกงจะรักจะขโมยจะยืย้อจะยัางใครไม่มีแต่กําลังใจเป็นอย่างนี้ชื่อว่าทานบารมีเขาบรรดาธรรมบุตรบริษัทสมบูรณ์แบบเป็นการตัดโลภะความโลภให้ขาดกระเด็นไปทันทีทันใดเรื่องความโลภจะไม่ฟืน้นขึ้นมาได้อีกต่อไปเป็นบันไดขั้นแรกที่เราจะเข้าไปถึงพึ่งพระนิพพาน แล้วก็ต่อมาศีลนบารมีศีลนบารมีนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเราก็ต้องมีเมตตาความรักกรุณาความสงสารเหมือนกันและก็ต้องมีสันโดษเข้ายืนยันศีลทุกสิขาบทจะปรากฏมีกับรได้จริงๆ นั่นถ้าให้ดีจริงๆแล้วต้องมีพรมิหารสี่เข้าราคประคองต้องมีพรมิหารสี่เป็นพื้นฐานทั้งนี้เพราะอะไรพรมิหารสี่ที่กันหนึ่งความรักสองความสงสารความอับแล้วก็สอารมณ์เยือกยินไม่ไม่มีความอาการอิจฉาดิสยาไข่พลอยยินดีม่อกคนอื่นได้ดี แล้วสี่อเบขาวางเฉยนั่นหมายความว่าถ้าเรามีความรักสิงของเราก็บริสุทธิ์เรามีความสงสารสินของเราก็บริสุทธิสส์ทรัพย์สินของเจ้าบ้านเราไม่อยากได้เพราะมีสันโดษและว,วางเฉยนวกาศที่เราจะทําลายสินได้เราจะไม่ทาสินรบารมีเท่าจะมีได้เพราะอาศัยพรมิหารสี่ ถ้าบกพร่องในพรมิหารสี่ศีลบารมีของท่านจะบริสุทธิ์ไม่ได้ในเมื่อเรามีพรมิหารสี่มาแล้วใส่กำลังพรมิหารสีนี้เข้าไปตัดโทสะความโกรธตอนั้นทัพรมิหารสีไปทรงตัวอยู่ที่อุบเบกขาความเฉยได้ใครเขาดา่าใครก็ว่าเขานินตายก็เสียดสีเราเฉยได้ กำลังใจเป็นสุขกำลังใจสบายไม่เดืยดร้อนว่าคำดา่าค,คำคํแกลง้งแกล้งอย่างนี้ที่ว่าเราตัดความเราตัดความโกรธได้เด็ดขาดด้วยกำลังของศีลศีลเป็นตัวนาตอนนี้มาเนคขมะประมีกำลังใจเต็มในเนคขมะเนคขมะนี่พูกแกภาษาไทยไทยเขาเรียกภาษาถือบท เป็นการนิยมชมชอบในการเป็นนักบวชแต่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่เป็นคราวาสจะคิดว่าเราจะบวชได้หรือต้องบอกว่าบวชได้บวชมันมีบวชเล็กบวชกลางบวชใหญ่ใน่นก็หมายความถ้าบวชเล็กก็คือว่าจิตใจพยายามระงับนิวรณ์ห้าประการ คือบันเทานิวนหรห้าปายการไม่มันพุ่งร้านเฉพาะเวลาเวลาใดที่เราจะทำจิตสะอาดจากสมถะภาวนาก็ดีหรือวิปัสสนาภาวนาก็ดีเราจะไม่ยอมนิวนหรห้าปายการเกิดขึ้นกับใจนิวนหรห้าปายการก็หนึ่งการมันทะความพอใจในการมคุณ สงความโกรธความย่บาดหรือความไม่ชอบใจ 4. ี่สาทีนมิทะะความง่วงเหงาห้านอน 4. ี่อุตจักกุกจะอารมณ์ฟุ้งซ่านเกินไป 5. ้อมเมฆขาเอา้าห้าวิจิกิจฉาความสงสัยในกุศลธรรมที่เราปฏิบัติอาการห้าายการีิองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิสุภาพ ทรงตัดว่าทำให้ปัญญาความดีทดถอยหลังฉะนั้นเวลาที่เราจะสร้างความดีได้กับการเจริญฌานสมาบัติหรือวิปัสสนาญาณเพื่อตักกิเลสอันดับแรกจะต้องระง,งับนิวรณ์ห้าราการให้ครบถ้วนก่อนถ้านิวรณ์ห้ารายการระง,งับไม่ได้กำลังของสมาธิก็เกิดไม่ได้เพราะเป็นศัตรูกัน ถ้าระง,งับได้เฉพาะเวลาที่เราปฏิบัติทำจิตแท้สะอาดจากกิเลสชั่วเวลาอย่างนี้เที่ยวบ,บทเล็กระง,งับจริงๆไม่ให้มันวุ่นวายเลยหมายความความรักมันจะมีในใจก็มีได้แต่กดอารมณ์ให้ต่ำไว้เราให้กำลังมันเพียด้วยกำลังของชานความโกรธ ความง่วงความฟุ้งซ่านความสงสัยไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นขึ้นด้วยกำลังของชายกดด้วยกำลังของชายเข้าไว้อย่างนี้เชื่อบทอย่างกลางถ้าจะบทอย่างใหญ่ก็ต้องหันไปจับสังโยชน์สิบประการมาทำลายให้พินาศพินาศตามขั้นถ้าทำลายให้พินาศได้สาม ก็ถือว่าทรงคุณคล้ายประโสดาบันสกิทาคามีถ้าทำลายได้ห้าก็ทรงคุณคล้ายพระอนาคามีถ้าทรงณ์ตรงอารมณ์ใจทำลายได้สิบก็มีกำลังใจคล้ายพอระหรา์อันนี้เรียกว่าบทใหญ่ต่อไปก็เป็นปัญญาบาร,รมี ปัญญาบรารมีนี่ที่จะสร้างให้เต็มต้องใช้ปัญญาเคยยอมรับนับถือกฎของธรรมดาหรือว่ายอมรับนับถือตามความเป็นจริงที่เรียกกันว่าอาริยสัจความเป็นจริงก็คือว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ไม่มีอะไรเป็นสุขแต่ว่าจิตของเราจะต้องสุขโลกมันจะทุกก็เชิญมันทุ ชาวโลกจะทุกข์ก็เชิญเขาทุกข์ร่างกายของเรามันสุดโทมมันจะทุกข์ก็เชิญมันทุกข์แต่ว่าจิตใจของเราจะไม่ยอมทุกข์ไปกับร่างกายไม่ยอมมันไหวไปกับชาวโลกไม่ยอมมันไหวไปกับโลกอารมณ์ใจจะเป็นสุขทางนี้เพราะว่ายอมรับนับถือกฎธรรมดา ที่ยอมรับทับถือตามความเป็นจริงจตสิ่งที่ทําให้เราบรรทุกวันไหวมากคือหนึ่งลาบหาลาบไม่ได้ตามความประสงค์อารมณ์มันจะทุกข์ได้ลาบมาแล้วถ้าลาบหมดไปอารมณ์มันจะทุกข์ต้องการยศถาบรรดาศักดิ์อารมณ์มันจะทุกข์ายศได้มาแล้วยศถูกสลายตัวไปอารมณ์มันจะทุก รับคำนินทาอารมณ์จะทุกข์รับคำสรรเสริญถ้าคำสรรเสริญสลายต,ตัวไปก็กลับคำพูดไปเราจะทุกข์สุขจากามร,รมณ์เป็นปัจจัยของความทุกข์และทุกข์ที่มีความปรารถนาไม่สมหวังเป็นปัจจัยของความทุกข์อาการความทุกข์แปดประการที่เรียกว่าโลกธรรม บุคคลที่มีปัญญาจะไม่เอาจิตเข้าไปเกาะจะวางของทั้งหลายเหล่านี้ทิ้งเสียเหมือนกับวางเศษขยะที่สกปรกถ้าวาโยนสุนัขเน่าออกจากกายโยนงูร้ายที่เน่าที่พันคอไว้ทิ้งไปกำลังใจก็เป็นสุขที่เรียกว่าสังขารปีขายาน ความจริงสังขารและเบคคายาเนี่ไม่เียววางเฉยที่ร่างกายของเราเฉยในร่างกายคนอื่นด้วยเฉยในร่างกายของเราด้วยถ้ากําลังใจเฉยอย่างนี้ก็เชื่อมีความสุขแต่ว่าปัญญาที่จะใช้ให้ได้ดีจริงๆต้องใช้อารมณ์ของอากิญญายตนาชาน อากินจัญญายธตนาชานี่มีความรู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือทุกสิ่งทุกอย่างมันพังหมดสมบัติของโลกคนในโลกสัตว์ในโลกไม่สามารถจะเป็นที่พึ่งกับเราได้แน่นอนแต่กำลังใจทรงอย่างนี้ใช้ปัญญาอย่างนี้ใจจะเป็นสุขเพราะจิตจะไม่ติดโลกต่อไป ขึ้นที่ว่าความปรารถนาในการเกิดมันในโลกอีกจะไม่มีสําหรับจิตใจของเราก็เรียกว่าเข้าไปตัดกิเลสตัณหาอุปาทานอานกุศนกรรมได้แน่นอนนี่ปัญญาบาร,รมีบาร,รมีทั้งหมดบรรดาท่านพุทธบริษัทต้องส่งกําลังใจให้เต็มวันทั้งวันต้องมีอารมณ์กำลังใจใน,ในบาร,รมีสิบประการตอนนี้บาร,รมีที่จิต เรียกว่าสัจจะารมีอขอโทษารมีที่ห้าเรียกวิทยารมีแต่ความเพียรความเพียรต้องต่อสู้อาการที่ต่อต้านปัญญาทุกอย่างอาการใดที่เราจะละถ้ามันต่อต้านขึ้นมาเราจะต้องสู้มันไม่ท้อถอยขอพูดรวบปรดีจะเวลาจะหมดคันติารมีอดทนต่ออารมณ์ที่ที่มันชินมา รมความอยากความปรารถนาที่ชินมาในการของความทุกข์เราจะทิ้งมันเสียทิ้งมันไม่ง่ายนักกำลังใจมันผูกพันแต่เราต้องใช้กำลังใจอดทนกันไว้จะไม่ยอมให้มันเข้ามาดันคือมาต่อสู้ท่านทำลายความปรารถนาของเราเราตั้งใจไว้ายังไงไย่าทรงอารมณ์อย่างนั้น ถ้าอามถ้ามีกิเลสใดๆแค่เข้ามาเปล่งแปลงกําลังใจถ้ายังสู้มันไม่ได้คือทําลายมันไม่หมดเราก็จะอดใจไว้ไม่ยอมให้มันดินน้นรนไม่ยอมให้มันเลื้อยมาถึงปากถึงกายมาบาร,รมีที่เจติวัจ,จัะบาร,รมีเราต้องเป็นคนชื่อตรงต่ออารมณ์ อารมณ์ตั้งใจว่าจะทำลายกิเลสด้วยวิธีใดต้องทำลายด้วยวิธีนั้นจะไม่ยอมลดลาวาศอกให้แก่มันยอมตายดีกว่าเสียสัจจะอธิฐานบารมีตั้งกำลังใจไว้ตรงจุดประสงค์ที่พ้นทุกข์มีแต่ความสุขอย่างเดียวคือน,นิพพาน กำลังใจของเราี้นั้นจะไม่โยกโครงไปต้องการเกิดเป็นคนอีกเป็นเทวดาอีกเป็นพระมอีกเราไม่ต้องการทรงอารมณ์ไม่โดยเฉพาะให้มันเป็นเอ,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 เอกาตาอารมณ์คืออารมณ์เป็นหนึ่งด้บาร,รมีที่ก้าที่เราเมตตาบาร,รมีเมตตาบาร,รมีนี้ทำอารมณ์ใจให้เป็นสุขให้เจิตใจของเราประกอบด้วยความเมตตาพระณี มีความรักเป็นที่ตั้งเห็นคนก็เป็นคนก็รักเห็นสัตว์ก็รักเห็นทรัพย์สมบัติของใครเราก็รักไม่ใช่รักอยากขาโมยรักคิดว่าเขาดีเขาสามารถมีความสามารถสะสมทรัพย์สินได้กำลังใจของเราไม่เคยคิดประทุษร้ายเขาไม่เคยอยากจะยืออย้อแยงทรัพย์สมบัติของเขา ไม่จะเป็นสมบัติที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตเคลื่อนที่ได้หรือเคลื่อนที่ไม่ได้ก็ตามไม่ต้องการแต่กําลังใจมีอย่างนี้เราก็เป็นสุขเพื่อนที่รักของเราเขาก็เป็นสุขเมื่ออารมณ์ใจเป็นสุขปัญญามันก็เกิดมาบาร,รมีที่สิบคืออเบกขาบารมีอารมณ์บางเฉยนี่ต้องเกิดไว้ต้องตั้งไว้ให้เป็นปกติ เราบำเพ็ญทา,านบำเพ็ญทานบารมี <c oughs> เป็นการสลัดออกซึ่งความโลภถ้าความโลภมันเกิดขึ้นตัดไม่ได้จริงๆกดอารมณ์เฉยไว้ย้มมันดินรนเราต้องการยาทรงสีเนี่บริสุทธิ์พระทรงพรมิหารสีถ้าตัวอกติสีเข้ามาแทรกแซงพรมิหารเราจะยับยัง้งไม่มันเรื่อยต่อไป ไม่ยอมให้มันเพ่นพ่านออกมาได้ทางกายละวาจารเราต้องการทรงเนกขม,มะบรมีนิวรณ์ห้าบริการตัวดีห้าบริการถ้าจะเกิดขึ้นจะยับยั้งเฉยไว้ไม่ยอมให้มันดิน้นมันมีก็มีในใจแต่ยให้กำลังใจมันผูย้ามมนกำลังมันผูท่าน,นี้ปัญญาบรมี ถ้าบังเอิญจะคิดพลาดคิดผิดคิดว่าโลกเป็นของดีขึ้นมาใช้กุมเบมขาเข้าไปยับยังอย่าให้ลุกลามต่อไปสำหรับวิทยะบาร,รมีความเพียรต่อต้านก็เหล่าร้ายคือกิเลสต่อมาความทดถอยกำลังจะลดลงแล้วก็ยั้งไว้อย่าปล่อยให้ลดตั้งเฉยไว้ก่อน ยังบุกไม่ได้เแต่ก็ตั้งรับไม่ยอมถอยมาขันติบารมีความอดทนความอดทนอดใจต้องใช้กำลังใจไม่ใชน้อยต้องเอาเวขาไว้ตั้งรับไว้เฉพาะเวลานี้ทนได้แค่นี้จะไม่ยอมให้กำลังทนนี้ลดมีอย่างที่จะอดทนหนักขึ้นไปจนกว่าจะถึงที่สุดจนกว่าจะชนะไม่ยอมเดนทุดทอย นี่ใช้เบขาบารมีเข้าคุมสัจจะบาร,รมีแทาความไร้สัจจะมันจะเกิดขึ้นต้องใช้อารมณ์บางเฉยอย่าปล่อยให้มันก้าวต่อไปอีกทรงไว้ต่างกำลังที่ทรงอยู่แล้วก็ลุกหน้าต่อไปอธิฐานบาร,รมีตาง้งตั้งกำลังใจไว้เพื่อนิพานบางทีกิเลสไร้อ,อปุปาทานมันจะเกิดคิดว่าพราะนิพพานยากนักสำหรับเรา ถ้ากำลังใจคิดมาอย่างนี้ต้องเอาเบรกอุเบกขาเข้าไปปะทะทันทีต้องคิดว่าการสั่งสมบรมีในวันเดียวไม่สําเร็จดูแต่องค์สมเด็จพระบรมพิเชษคือพระพุทธเจา้าท่านต้องใช้บารมีบัพ็นบารมีทั้งเสียสงไขยกระแสงกลับเราตั้งไม่เพื่อนิพพานวันนี้ถ้าวันนี้ยังไม่ถึงนิพพานวันหน้าอาจจะได้ วันหน้าไม่ได้ปีหน้าจะได้ปีหน้าไม่ได้ชาติหน้าจะได้ชาติหน้าไม่ได้ชาติต่อต่อไปอ,อาจจะถึงถ้าเราไม่เลิกสมัยเราต้องถึงนิพพานเหมือนนั้นถ้าเมตตาบาร,รมีที่กำลังความไม่ดีในใจมันจะเกิดขึ้นก็เอาเวขายับยังเขไว้ใช้ปัญญาเขมาตัดอารมณ์ไม่ดีให้มีตั้งมีความเข้าใจจริง นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิงและบรรดาเพื่อนไปวิสูตรสมณีนนทั้งหลายการที่จะทรงความดีต่อไปข้างหน้าถ้าทุกท่านทรงสะเก็ดก็ดีทรงสะเก็ดของความดีเปลือกของความดีกระพี้ของความดีแก่งของความดีที่องค์สมเด็จพระจินทร์ีทรงตัดเวรแล้วให้ครบทน และทำลายปกิเลสยะกให้เข้ามาโกนใจกำลังใจมีปัญญาเห็นทุกข์สแสวงหาความสุขด้วยกำลังของบมรารมีทั้งสิบประการให้ครบถ้วนถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงถ้าบรรดาเพื่อนพระภิกษุสมณีทั้งหลายทรงกำลังใจไว้ได้อย่างนี้จริงๆก็อย่าลืมนะบางวันเราก็แพ้มันบ้าง บางวันก็ชะนะบ้างวันเดียวบางทีตอนเช้าชะนะตอนสายแพ้ก็ระเป็นของธรรมดาธรรมดาเมื่อแพ้แล้วถ้ามีกําลังกล้าก็ไม่ก็ทําให้ชนะมันสลับกันไปสลับกันมาไม่ช้กําลังใจจะชินเมื่อกําลังใจชินแล้วบรารมีทั้งสิบการนี้จะทรงตัวถ้าบรารมีสิบการจะเมื่อบรารมีสิบตกาลทรงตัวแล้ว บรรดาท่านสาวกของค์สมเด็จพระบัณีแก้วต่อไปนั่นก็คือสังโยชน์สิบประการไม่ใช่ของหนักสําหรับบรรดาท่านทั้งหลายถ้าบารมีสิบประการเต็มอัตราเพียงใดท่านสามารถจะทําลายสังโยชน์สิบประการได้ครบถ้วนตามที่พระเุทจเจ้าทรงแนะนําไว้อลาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเรื่องบารมีสิบประการพูดมาถึงสามสิบนาที ทั้งนี้ก็เพราะว่าไม่อยากให้อะไรเข้ามากวนให้มันอยู่เฉพาะเรื่องบาร,รมีจริงๆเวลานี้ก็หมดเวลาแล้วนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงแลบรรดาพิส์สัมเนธทั้งหลายผมขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบ,บรรดาท่านพุทธศาสน,นิกชนและพิส์สัมเนธผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี